สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มีเมนูนำเสนอ นี่พี่น้องแจ่ว แจ่วมะขามเนาะ เฮาสิมากินมะขามจวดๆกันเลยพี่น้อง นี่ มีสองอย่างเนาะมะขามงามๆเนาะ เด้อพี่น้องมากินนำกัน ไปจวดกันเลย
สบายด
กรีาบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
Okay.
มื้อนี้สิมากินหยังหนอ
เมนูฮะเนาะ
มะขามน้อยพี่น้องโอ้ย
มะขามน้อย
บ่ได้กินเฮิงแหละ
ก่อนเฮาสิไปรับชม ตอนกินกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้น้องบัวต่อๆไปเด้อซอยดันซอยดันไปเนาะ ซอยดันน้องบัวหน่อยเด้อพี่น้อง
Okay.
ซอยดันก้นแม่น้องซิงเนาะ <laughs> เอ้ยบ่นัวบ่ม่วนเด้อพี่น้อง
มาสิมาจวดมะขามกันพี่น้อง นี่
อืม มีสองแจ่ว แจ่วผงกับแจ่วปลาแดก
จวดแจ่วปลาแดกดู
อืม
น้ำลายแตกพี่น้อง
อืม ความสมนี่แบบว่า
สมทะลุจอแซ่บทะลุจอเนาะ
ซ่อมน้องเสียงเนาะอยู่ข้างหลัง เล่นของเล่น สิงครับ บ่เว้าก็บ่ได้หัวเพิ่นว่า บ่ผัวก็บ่ได้ลูกเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่า
อืม คำโบราณ
อืมคำโบราณ
อืมพี่น้อง
ตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าพื้นสู่ฟังโอ้ยม่วนเลยพี่น้อง สมัยน้องสิงยังน้อย ไฟฟ้าก็บ่มีบ้านเรา ที่บอกทีวีนี่บ่ต้องถามถึง แห่งไกล
ลองแจ่วตัวนี้เบิ่ง นี่แจ่วผงพี่น้อง อืม
เคยบ่แจ่วปลาแดกแซ่บว่ะ อันนี้นะ
ฮ่า จุดเขาอีกก่อนเนาะ อืม ปลาแดกเน้นๆเนาะน้องสิง น้องสิงเหลง
ใช้ของเล่นใหม่น้ำแห้งไม่ได้พี่น้องเช็ดแขวว่าเช็ดแขวคือหยังอีกแล้ว <laughs> เสียวฟันพี่น้อง
แซ่บขนาด
บ้านอันนี้ผักขะแยงห่อ
ผักขะแยงพี่น้อง โอ
อื้ ม
ยผักขะแยงเลยพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งหมากเบิ่งให้เบิ่งหมาก
อืม
มีแต่หน่วยใหญ่งามๆ
ผักขนาดเมื่อเฮือมาแต่เมื่อไปวัดเนาะ
อร่อยเนาะ
บ่แซ่บเลยนะตอนมันนี้มันบ่สมรุ่นนี้เกินไปใช่ไหม
สมัครแบบบุญมีในเหรอ
เนาะ
มีในแบบพัด
ผ่าอืม
อยู่บ้านกระปุ้นน้อยผักขะแยง
ตำ
สุดยอด
<laughs>
มีคนมีคนน่ะนะมาเลยเนาะ
ครับ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับสวัสดีครับเอ๋ย <laughs> บ่แม่นเปื้อนเบิดยังไงข้านพี่น้องรอบบ้านอู้กินไม่ได้
อือ
อุ้ยแค่ของหนูอืม
อาจจะเล่นคนเดียวเนาะ นี่เนาะ
มันสวมลง
อืม
ว้าย โอ้ย โอ้ยไม่ต้องมองหาหอมดอกมีแต่น้ำลาย
<laughs>
หมักหอมพี่น้อง เอาขึ้นก็หอม คนขี้ดื้อ คนขี้ดื้อนะ
อืมสมคักขนาด
คนขี้ดื้อ น้องพี่บัวเลยพี่บัวกินมะขามอยู่ แม่ยอมแพ้แล้ว สมแห้งพี่น้องสมอีหลีเหรอ แต่ก็อยาก
ตอนเนี้ยมันเลย
แต่ก็อยากเลย
แซ่บจนเลียมือเนาะ
อืมแจ่วหน่อย
แจ่วแซ่บแซ่บ
คอยไว้ข้างขึ้นพี่น้อง
เบิ่ง ได้สิ ลอง เอาในหั่นหั่น กินแบบบ้านเฮาหมดเลย ฝนตกใหม่แล้วเนาะ ฝนปีนี้โอ้โพดโพว่าดี
ฝนตกดีพี่น้อง แต่เก่าบอล แม่น้องซิงกับน้องบัวอยู่นี่ฝนบ่ได้ค่อยดี ปีหนึ่งตกเถื่อสองเถื่อปีเนี้ย สองสามมื้อตกสองสามมื้อตก น้ำเถื่อเป็นอาทิตย์ตก
ยอมแล้วบ่
ยอมแหละ ยอมแหละพ่อแม่พี่น้องเลย
ยอมโอกแล้ว
สมแห้ง เดี๋ยวน้องเชียงกี่ท้องเสีย <laughs> เพราะว่ายังกินนมอยู่
ต้องเครื่องกินนมเหรอ เอามาจวดกันต่อ หั่นให้มันน้อยๆเนาะ กินคำใหญ่เลยเนาะ